น่าคิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆกฎเกณฑ์ที่ออกมาก็เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยอัตราการเสียชีวิตอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุทางท้องถนนติดอันดับต้นๆของโลกมาโดยตลอดนะคะ หาทางแก้ไขกันมายังไงก็แก้กันไม่จบสักทีนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอมีเรื่องของการตัดแต้มที่จะเอามาใช้จริงจังขึ้นมาเนี่ยจะมีผลจะเปลี่ยนความเคยชินการใช้รถใช้ถนนในประเทศไทยได้ไหม จะเปลี่ยนเปลี่ยนได้อย่างไร ต้องอาศัยองค์ประกอบอะไรเพิ่มเติม พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ศักดิ์สิทธิ์เฉลิมพงศ์รองผู้อำนวยการสถาบันการขนส่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ในสายกับเราค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสสวัสดีครับคุณพรวดีคุณจิรชตาครับ
ค่ะ อาจารย์คะมองว่าการตัดแต้มเนี่ยดูแล้วมันน่าจะเหมาะสมกับสภาพการจราจรในไทยกับสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันหรือไม่คะ
ผมว่ากฎใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะฮะการกำหนดกฎให้มันมีความเข้มงวดมากขึ้นก็ย่อมเป็นสิ่งที่น่าจะทำไปนำไปสู่การพฤติกรรมการขับรถที่ดี ขึ้นอยู่แล้วนะฮะแต่ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่กฎมันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่ง ความผิดหลายๆอย่างเนี่ย ยังไงก็คงยังต้องมีตำรวจจราจรเป็นผู้ จับแล้วก็ตัดแต้มนะครับเช่นพวกไม่สวมหมวกนิรภัยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยขับเร็วเกินกำหนดพวกนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีตำรวจนะฮะที่เข้ามาบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าต้องใช้ตำรวจเป็นคนเนี่ยเข้าไปบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันก็ ยากที่จะบอกได้ว่าการบังคับใช้กฎหมายมันจะมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่า นะครับ
อืมค่ะ
ผมคิดว่าวิธีที่น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าก็คืออะไรก็ตามที่มันสามารถที่จะทำได้โดยระบบอัตโนมัติ
ค่ะ
นะครับใช้กล้องใช้เซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะครับพวกตรวจสอบความเร็วแบบอัตโนมัติอะไรต่างๆถ้าทำได้เนี่ย
ค่ะ
ระบบพวกนั้นเนี่ยมันจะทำให้การบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพมากกว่าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทั่วถึงไม่สามารถทำได้อย่างทั่วถึงในเชิงพื้นที่ซึ่งอย่างในประเทศไทยในการละเมิดกฎจราจรส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดบนถนนสายรองพื้นที่ห่างไกลนะ
อืม
ค่ะ
ฮะซึ่งอาจจะไม่มีไอ้ระบบเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้การบังคับใช้กฎหมายก็ยังคงต้องพึ่ง
ค่ะ
ตำรวจจราจรซึ่งก็ยังอาจจะมีปัญหาเรื่องความ
ค่ะ
ความเพียงพอของตำรวจจราจรอยู่ดีครับ
อืม
ค่ะอาจารย์คะอย่างอย่างข้อมูลที่คุณพรวดีนำเสนอเมื่อสักครู่เนี่ยรถที่ดูแล้วอาจจะทำผิดกฎจราจรค่อนข้างเยอะหน่อยก็อย่างเช่นรถจักรยานยนต์อันเนื่องมาจากปริมาณรถจำนวนรถก็คงจะมากด้วยทีนี้การบังคับตัดแต้มที่จะใช้กับกลุ่มที่ขับขี่รถจักรยานยนต์อาจารย์มองว่ามันมีปัญหาในทางปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ผมว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การตัดแต้มนะครับปัญหามันอยู่ที่คนละเมิดมันค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ตำรวจจราจรของเราก็ไม่เพียงพอที่จะไป
ค่ะ
ไล่จับหรือกวดขันให้ครอบคลุมทั่วถึงเพราะตำรวจจราจรในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เวลาไปบังคับใช้กฎหมายเนี่ยอย่างในต่างจังหวัดเนี่ยบางทีอาจจะเจอเคสแบบลูบหน้าปะจมูกก็คือเป็น
ค่ะ
อืม
เด็กนะครับเป็นนักเรียนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ค่ะ
โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตำรวจก็อาจจะไม่อยากที่จะ
ค่ะ
เข้มงวดมากนักเพราะก็อาจจะส่งผลกระทบอย่างที่เรียนตอนต้นว่าเด็กก็ไปโรงเรียนไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ลึกไปกว่าเรื่องของ
ค่ะ
กฎหมายจราจรนะฮะผมมองว่าการไปโรงเรียนเนี่ยมันไม่ควรจะต้อง
ค่ะ
เด็กๆไม่ควรจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองมันควรต้องมีมอเตอร์ไซค์เออไม่ลงรถโรงเรียนเพื่อให้บริการอย่างปลอดภัยอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ ทีนี้ในกลุ่มของการตัดแต้มเนี่ยดูจะมีผลสำหรับคนที่ถือใบอนุญาตขับขี่เท่านั้นนะคะ แต่ว่าในสภาพท้องถนนจริงๆในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นสายหลักสายรอง มันคงจะมีคนส่วนหนึ่งที่ขับโดยไม่มีใบอนุญาตค่ะอาจารย์ ตรงนี้จะแก้ยังไงดีคะ เพราะว่าเขาก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของการขับขี่ที่เป็นปัญหาอยู่ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับก็คืออย่างที่ผมเรียนพวกเด็กๆเนี่ยหลายๆ เด็กเล็กหลายๆคนเนี่ยพอโตขึ้นมาขายาวถึงก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันแล้วอันนี้เป็นความจริงที่เรารู้กันในประเทศไทยเนาะ
ค่ะ
เราจะทำยังไงเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้มันก็คงไม่ได้อยู่ที่ไอ้ระบบตัดแต้มนี้หรอก
อืม
นะครับแต่ก็ย้อนกลับมาที่ตำรวจนะนะฮะ
อืม
ว่าจะบังคับใช้กฎหมายกันอย่างเข้มงวดยังไงแล้วอันนี้น่าจะถือเป็นเหมือนกับข้อตกลงของสังคมของเราด้วยนะเพราะว่าทุก
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยพ่อแม่ก็รู้กันอยู่ว่าเด็กเล็กนะฮะที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ พ่อแม่ก็ก็มีส่วนที่สนับสนุนนะฮะถ้าเกิดสังคมเราตกลงกันแบบนี้
อืม
ค่ะ
ก็ก็คงจะทำอะไรมากไม่ได้ครับ
ค่ะ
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 ผม
การยกระดับโทษขึ้นมาให้มีความรุนแรงมากขึ้น หรือใช้มาตรการในทางปกครองเข้ามาช่วยจัดการนี่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ไหมคะ
ช่วยแก้ปัญหาได้ครับก็คือเอ่อ คือการที่เป็นมาตรการทางการปกครองเนี่ยก็มันนัยยะอันหนึ่งก็คือว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง เป็นผู้ที่บังคับใช้กฎหมายเองนะเจ้าหน้าที่ปกครองอาจจะสามารถ ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการบังคับใช้กฎหมายได้
ค่ะ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ปกครองก็คือพวก เจ้าหน้าที่ของเทศบาลในท้องถิ่นต่างๆซึ่งก็จะทำให้มีจำนวน
อืม
ผู้บังคับใช้กฎหมายมากขึ้นนะฮะซึ่งก็จะสามารถ
ค่ะ
น่าจะช่วยลดการกระทำผิดได้มากขึ้นนะครับในทางกลับกันก็คือมันก็อาจจะเป็น
อืม
สุ่มเสี่ยงต่อการคอร์รัปชันนะครับ
ค่ะ
อืม
มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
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 อาจารย์ถ้าเรายกตัวอย่างค่าปรับค่ะ จริงๆเรื่องค่าปรับเนี่ยถ้าหนึ่งปีไม่ไปจ่ายคดีก็คือก็ล้างกันไปกลับกลายเป็นศูนย์นะคะที่ถ้าเราไปดูในเชิงนโยบายเหมือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พยายามจะผลักดันว่าถ้าไม่ไปจ่ายค่าปรับเนี่ยจะมีผลต่อเรื่องของการต่อภาษีแต่มันก็ค้างท่อมานานกว่าสองปีแล้วค่ะเรื่องนี้ก็ยังไม่มีผลในทางปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมอาจารย์มองว่ามันเป็นเพราะรอยต่อระหว่างหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายอันนี้ต้องไปแก้ไขด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาก็ ต้องปฏิบัติหน้าที่เนาะก็คือรับถ้ามีคนมาจ่าย เงินภาษีเพื่อต่อทะเบียนรถเขาก็ต้องรับจ่ายเขาจะไปไม่รับจ่ายไม่ได้ อันนี้เป็นการตีความในเชิงกฎหมายของเอ่อของกฤษฎีกาหรือว่าของของระบบกฎหมายไทยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตราบใดที่การตีความมันยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยมันก็คงจะ คงจะไม่สามารถทำอะไรได้นะแล้วอย่างที่ติดมาหลายปี
อืม
มันไม่ใช่แค่สองปีมันนานกว่านั้นอีกนะฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้อาจจะต้องกลับขึ้นไปถึงระบบกฎหมายสูงสุดผมก็ไม่แน่ใจ
ค่ะ
ในเชิงกฎหมายมหาชนมันจะต้องทำยังไงนะครับ
อืม
ค่ะ
เพื่อที่จะให้สามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้ แต่ตราบใดที่กฎหมายยังเป็นอย่างเดิมก็คงทำเรื่องการระงับการ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อทะเบียนรถไม่ได้อยู่ดีครับ
อืม ค่ะดูจะสะท้อนอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆว่าบางทีเนี่ยมันเป็นในเชิงโครงสร้างซะมากกว่าตั้งแต่โครงสร้างสังคมไปจนถึงโครงสร้างกฎหมายเลยแต่
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาแก้กันยังไงคะอาจารย์เขาเขาสามารถที่จะบังคับระบบตัดแต้มแล้วมันได้ผลได้ยังไงอย่างสิงคโปร์อย่างญี่ปุ่นที่เขาทำได้ทำไมบ้านเราพยายามกันนานมันทำไม่ได้สักทีอะคะ
อันนี้ก็อย่างที่เรียนคือมันเป็นเรื่องของกฎหมาย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่า เขาดำเนินการยังไง แต่มันมีมันมีมันมีความเคลื่อนไหวทางกฎหมายอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเอ่อ เรื่องของความผิดจราจรเนี่ยมันเป็นความเอ่อในประเทศไทยเนี่ยมันยังเป็นความผิดอาญานะครับซึ่งเอ่อนั่นหมายความว่าการจอดรถเอ่อริมถนนขวางกีดขวางการจราจรเนี่ยก็เป็นความผิดจราจรผู้ที่ดำเนินการได้ก็ต้องเป็นตำรวจเท่านั้น
ค่ะ อืม
นะฮะซึ่งก็ทำให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันยากเพราะว่าตำรวจเราก็มีจำนวนน้อย
อืม ค่ะ
อืม
นะฮะในบางประเทศเนี่ยเขาทำสิ่งที่เรียกว่า decriminalization ก็คือการเลิกให้เป็นความผิดอาญานะฮะเลิกให้การความผิดจราจรเป็นความผิดอาญานะครับซึ่งก็จะทำให้พวก เจ้าหน้าที่ของ ของเทศบาลอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
สามารถมา ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายจราจรในส่วน
ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะฮะในในบางเรื่องนะครับอย่างเช่นจอดรถผิด
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายริมถนนเนี่ย
อืม
เจ้าหน้าที่ของของเทศบาลก็สามารถดำเนินการได้ซึ่ง
ค่ะ
ในปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังทำไม่ได้อยู่แล้วก็เลยเป็นอุปสรรคในการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจด้วยครับ
อืม
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะรองศาสตราจารย์ศักดิ์สิทธิ์เฉลิมพงศ์รองผู้อำนวยการสถาบันการขนส่งจุฬานะคะ
ค่ะ